สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์ก วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของอวัยวะที่ ภายในของเราร่างกายเนี่ยท่านผู้ชมภายในร่างกายเนี่ยที่อยู่ด้านขวานะครับที่อยู่ด้านขวา และก็ซี่โครงเขาจะบังส่วนนี้ก็คือตับท่านผู้ชม เป็นอวัยวะที่ใหญ่พอสมควรนะครับ คือใหญ่กว่าบรรดาเพื่อนเลย ที่เป็นอวัยวะภายใน เพราะฉะนั้นแล้วตับมีส่วนสำคัญมาก ตับมีหน้าที่อย่างไร และนะครับ ทำไมตับ ถึงเกิดเป็น ไวรัสตับ แม้แต่ ตับอักเสบตับแข็ง จนถึงมะเร็งตับจนถึงมะโรง มะโรงนี่ก็คือเข้าโรงนะท่านผู้ชม เอาล่ะหลังจากที่เป็นมะเร็งนะ เป็นตับแข็งระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยตับวายระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเป็นมะเร็งตับแล้วก็เป็นมะโรงมะโรงก็คือเข้ากรุไปเลยกลับบ้านเก่าไปเลย แต่ทีนี้เรามาทราบกันเลยว่าท่านผู้ชม หลังจากที่เราเป็น รู้เรื่องเกี่ยวกับตับแล้วเนี่ยมีหน้าที่อย่างไรนะครับทำหน้าที่อะไรและอาหารพวกใด ที่จะมานะครับบำรุงตับและก็ทำให้ตับดีขึ้น และที่สำคัญก็คือนะครับ ใช้สมุนไพรชนิดใดในการฟื้นฟูตับด้วยบำรุงตับด้วย เอาละเรามาพูดถึงหน้าที่ของตับท่านผู้ชม หน้าที่ของตับก็คือนะครับ ช่วย สลายไขมัน และสร้างน้ำดีให้กับร่างกายท่านผู้ชม สร้างน้ำดียังไง สร้างน้ำดีวันละ 500 ซีซีถึง 1,000 ซีซีท่านผู้ชม อันนี้คือหน้าที่ของตับนะครับ สร้างน้ำดี ละลายไขมัน เอาละเราจะรู้ค่านี้ท่านผู้ชมว่า ก่อนที่เราจะไปโรงพยาบาลเนี่ย เราก็ไม่ทราบหรอกนะว่าเราจะได้ใบตัวนี้มา มันมีคำว่า AST กับ ALT เอ๊ะเป็นค่าอะไรท่านผู้ชม นะครับ คือถ้าหากท่านใดเนี่ยที่ไปโรงพยาบาลแล้วได้ค่าตรวจตับมาเนี่ยมีบอกว่าเอ้ยไม่ดูภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเลย ก็ให้รู้ให้หลานดูให้ก็ได้ AST กับ ALT นะครับ ตามภาพเลย ก็จะมีค่าตัวนี้ ค่าตัวนี้ก็คือ AST นะท่านผู้ชมก็คือว่าเอนไซม์ที่ช่วย ย่อย กรด อะมิโนนะครับ ช่วยย่อยสลายไขมันนี่แหละท่านผู้ชม และ ALT ก็คือช่วยเผาผลาญโปรตีนให้เป็นแหล่งพลังงาน เก็บกักพลังงานที่จะไว้ใช้ต่อไปแต่เรามาพูดถึงเบียร์กับสุรานี่แหละท่านผู้ชมก็คือเหล้านี่แหละถ้าเรากินเข้าไปตับจะเป็นด่านแรก ด่านแรกยังไงตับเนี่ยนะครับจะโดนทำลายไปทันทีท่านผู้ชมก็สามารถทำให้ตับเราดีๆนะ ก็กินเหล้าเข้าไปเนาะกินเบียร์เข้าไปในงานสังสรรค์บ่อยๆนะครับตีกอล์ฟบ้างนะครับแล้วก็ทำอย่างอื่นบ้างโอ้ยคอเหล้านี้กัน กินกันสนุกสนานแต่ท่านหารู้ไหมว่าตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีส่วนสำคัญมากอยู่ตรงตำแหน่งของนะครับอยู่ใต้ ไม่ใช่อยู่ใต้นะคือมันจะเป็นซี่โครงเราก่อนนะร่างกายมันจะอยู่ซี่ขวาคือมันอยู่ข้างในนะครับซี่โครงเราบังอยู่ เอาละนะครับทีนี้พอกินเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็เราจะได้ค่า AST กับ ALT ที่เราไปตรวจนะครับ แต่ของผู้ชายนะท่านผู้ชมของผู้ชายเนี่ยกับของผู้หญิงเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันค่าตับที่ปกติแล้วก็คือของผู้หญิงเนี่ย19ลงมาของผู้ชายก็คือ30ลงมาท่านผู้ชมมันจะมีค่าอยู่นะ UL ของเขานะครับเป็นค่าวัดค่าตับเลย เอาท่านผู้ชมถ้า40เป็นยังไง40นี้ก็ยังลูกผีลูกคนแต่ถ้า41ขึ้นไปนะท่านผู้ชมเอ้ยนะครับไขมันพอกตับแต่มันมีส่วนหนึ่งก็คืออาหารที่ตับจะต้องแบบ ด้อยค่าลงไปเลยก็คือ หลังจากที่เรากินน้ำตาลเข้าไปเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทำของหวานก็แล้วแต่หรือจะเป็นน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่ที่ไปผสมกับอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นกาแฟก็แล้วแต่นะครับ ตับไม่ชอบน้ำตาลนะท่านผู้ชม ถ้ากินมากๆไปมันการเป็นการสะสม ตับก็เลยไม่สามารถที่จะขับล้างสารพิษออกไปได้มันไม่ได้เอามาเป็นใช้พลังงานทั้งหมดถ้าเรากินมากไปแต่เรากินที่มันพอดีเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะตับก็ได้เอามาใช้เป็นเผาผลาญเป็นพลังงานได้เก็บกักเป็นพลังงานได้เพื่อที่จะได้ใช้กำลังกายกำลังใจที่เราทำงาน เอาละนะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ค่าตับนี่แหละท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้ทราบกันแล้วนะครับว่า เป็น นะครับเป็นตับอักเสบตับแข็งตับวายระยะสุดท้ายนะครับมะเร็งตับและก็เป็นมะโรง <laughs> มะโรงก็คือเข้าโรงนั่นแหละท่านผู้ชมก็เผากันนั่นแหละนะครับ ศาสนาหนึ่งก็ฝังแล้วกันมันก็แล้วแต่เผากับฝัง นี่แหละท่านผู้ชมเราก็ได้ทราบกันแล้วว่า ตับเนี่ยมันมีหน้าที่อย่างไรมันเป็นเอนไซม์นะเอนไซม์ในการย่อยสลาย กรดอะมิโนและสลายไขมัน นะครับสร้างมีหน้าที่ในการสร้างน้ำดีที่ดีมากๆและส่วน ALT เนี่ยภาษาอังกฤษนะก็ นะครับเผาผลาญโปรตีนให้เป็นแหล่งพลังงานท่านผู้ชมที่จะเอาพลังงานมาใช้มีน้ำตาลเยอะก็ไม่ได้นะครับกินเหล้าเข้าไปก็กลายเป็นน้ำตาลแล้วก็เป็นพวกแอลกอฮอล์ที่เข้าไปทำลายตับเลยจนทำให้ตับอักเสบตับแข็งแล้วก็เป็นมะเร็งตับแล้วก็เป็นมะเร็งอย่างที่ผมบอกนี่แหละนะครับเอาทีนี้มันมีอย่างนี้ท่านผู้ชม น้ำตาลก็ไม่ชอบแล้วนะครับกินมากไปก็ไม่ดีกินน้อยๆไปให้มันพอดีพอดีท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วมันจะดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลิน นะครับถ้ากินมากไป แต่นะครับขอห้ามอยู่อย่างหนึ่งท่านผู้ชมก็คือว่า สารเสพติดต่างๆนะครับที่ฉีดเข้าเส้นไม่ว่าจะเป็นไอซ์ไม่ว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่สมัยทุกวันนี้มีคนใช้กันเยอะนะครับฉีดเข้าเส้นเนี้ยสารเคมีพวกนี้นะครับที่ฉีดเข้าเส้นนี้มันจะไปทำลายตับโดยตรงเลยและนะครับแม้แต่น้ำตาลที่เราใช้อยู่แม้แต่แอลกอฮอล์ที่เราใช้อยู่นะครับมันจะทำให้ท้องบวมท้องมาน ตับโตนะครับตับอักเสบแล้วตับแข็งตับ โตพอนี้ท้องบวมท้องมานทำให้เป็นตัวเหลืองตาเหลืองเลยเขาเรียกว่าโรคดีซ่าน นะครับตับมีปัญหาคือมองด้วยสายตารู้เลยว่าคนนี้เป็นโรคดีซ่านแน่นอนตาเหลืองตัวเหลืองหน้าเหลืองมือก็เหลืองอะไรก็เหลืองไปหมด เขาเรียกว่าโรคตับแข็งเนี่ยนะท่านผู้ชมนะครับสุดท้ายก็เป็นมะเร็งสุดท้ายก็เป็นมะโรง มะโรงเข้าลงนะเอาละนะครับ ท่านผู้ชมทราบไหมว่าหลังจากที่เรารู้ทั้งหมดแล้วเนี่ย นะครับ มันมีอาหารอีกประเภทหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับอาหารประเภทนี้ผมจะคุยเกี่ยวกับตับนะถ้าตับไม่ดี ส่วนไตนี่ยังไม่พูดถึง นะครับอันนี้พวกแอลกอฮอล์กับน้ำตาล ทีนี้อาหารพวกนี้ท่านผู้ชมทราบไหมว่าอาหารพวกนี้มันจะมีผลดีต่อตับก็คือบรอกโคลีประเภทกระหล่ำแต่เป็นที่เป็นเขียวๆนั่นแหละบรอกโคลีนะครับมีบรอกโคลี บรอกโคลีจะมีสารต่างๆที่ทำให้ตับดีขึ้นนะครับสองก็คือ ท่านผู้ชมทราบไหมเห็ดประเภทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอมเห็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับเห็ดพวกนี้มันก็จะมีสารต่างๆที่ทำให้ตับค่าตับของเราดีขึ้นสามก็คือนะครับกระเทียม กระเทียมท่านผู้ชมกินทุกวันเลยนะครับแต่ว่าเราก็เป็นอาหารที่ทำให้ตับเราดีขึ้นนะครับมีสารต่างๆมากมายเลยเนาะนะครับพูดไม่ถูกเลยเป็นภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมายนะครับแต่มาย่อส่วนแล้วกันอันที่สี่ก็คือนะครับผลไม้ที่เขาเรียกว่าอะโวคาโดท่านผู้ชมตามรูปเลยนะครับอะโวคาโดเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมว่า อะโวคาโดเนี่ย มันทำให้นะครับมันมีสารชนิดหนึ่งที่ทำให้ค่าตับของเราดีขึ้นเป็นผลไม้นะครับอยู่ตามห้างเยอะแยะมีขายร้านขายต่างๆมากมายอยู่ในตลาดสดก็มีนะครับอะโวคาโดต่อไปท่านผู้ชมที่ทำให้ตับทำงานได้ดีขึ้นก็คือน้ำมันมะกอก olive นี่แหละนะครับเวลาเราจะผัดจะทอดเราต้องใช้น้ำมันมะกอกอาจจะแพงหน่อยนะครับทีนี้หลังจากที่เรามาผัดเนี่ยเราก็มีเห็ด มี กระเทียมนะครับมีมะกรูนะครับก็ผัด อันนี้เราก็ได้ คือพวกอาหารในการที่มาบำรุงตับค่าตับจะดีขึ้น นี่แหละท่านผู้ชมเอาละนะครับต่อไปเนี่ยท่านผู้ชม ส่วนที่เราจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดก็คือ ชาสมุนไพรหินฟ้าแลบในสูตรฉบับพิเศษนะท่านผู้ชมในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับอาการตับและก็ไตแต่ในที่นี้เราพูดถึงตับก่อน มันจะเป็นการฟื้นฟูตับและในการบำรุงตับไปด้วยค่าตับของท่านที่ AST ALT สูงๆเนี่ย มันก็จะ ลดลงมานะครับ สังเกตนะถ้าค่า AST กับค่า ALT ค่าตับเนี่ยเราสูงขึ้นตัวเลขเยอะขึ้นเขาเรียกว่าตับใช้ไม่ได้แล้วนะครับตับไม่ดี ตับ มีปัญหาแล้ว ท่านลองเอาตับไก่ดิเอามาสดๆตับไก่สดๆนะไปซื้อมาจากตลาดเนี่ยแล้วเอาเหล้าเทลงไป เอาน้ำตาลเอาใส่ไปด้วยแล้วเอาเหล้าเทลงไปอีกดูสิ เราจะเห็นความแตกต่างเลยนะนั่นแหละครับตับมันจะแข็งเลยมันจะด้านๆแข็งๆอ่ะยิ่งเอาน้ำตาลลงไปเลยด้านใหญ่เลยคราวนี้นะครับอันนั้นเลยนะครับอันนี้ก็คือบ่งบอกให้เห็นเราจะใช้สมุนไพรชนิดใดในการที่จะมาบำบัด และก็ฟื้นฟูและก็ในการบำรุงไตบำรุงไตบำรุงตับไปด้วยกันเอาท่านผู้ชมพูดเรื่องตับทีนี้ในการฟื้นฟูตับและในการบำรุงตับไปด้วยเนี่ยนะครับในเมื่อตับมันโดนแอลกอฮอล์เข้ามาแล้วเนี่ยเราจะใช้สมุนไพรนะครับก็คือชาบำบัดหินฟ้าแลบที่มีหลายชนิดที่อยู่ในนั้นนะท่านผู้ชมที่อยู่ในซองแล้วนะโจทำแบบสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอามากินอย่างไรท่านผู้ชม1ซองต้มน้ำให้ได้4แก้วนะ ต้มน้ำให้ได้4แก้ว นะครับ4แก้วน้ำเดือดก็ประมาณสัก 3-4 นาทีนะครับน้ำเดือดบุ๊บบับบุ๊บบับแล้ว เช้าแก้วหนึ่งเย็นแก้วหนึ่ง ส่วนเหลืออีก2แก้วเอาไว้กินอีกวันหนึ่ง1ซองต่อน้ำ4แก้วท่านผู้ชมก็สามารถที่จะฟูมฟัก ตับของเราเนี่ยบำรุงตับและก็ฟื้นฟูตับของเราได้ดีมีผลดีต่อไตด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็คือโจพูดถึงน้ำตาลและก็แอลกอฮอล์นะครับและก็สิ่งเสพติดต่างๆที่เราฉีดเข้าเส้น มันมีความหมายท่านผู้ชมแล้วก็ทำให้ตับเราแย่นะครับเป็นดีซ่านนะครับตับโต ท้องโตท้องบวมท้องมาน ใบหน้าหน้าตานี่เหลืองซีดไปเลยนั่นแหละเขาเรียกว่าค่าตับของท่านแย่สมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบในการที่จะมาช่วยมาฟื้นฟูนะครับตับได้ดี จริงๆท่านผู้ชม เอาละนะครับอันนี้เราก็มาบอกกันท่านผู้ชมอย่าลืมไปทดลองนะครับเราเอาตับไก่สดๆมาดูนะครับแล้วก็เอาเทเหล้าลงไปหรือเอาน้ำตาลลงไปนิดนึงก็ได้สดๆเลยนะ ท่านลองสักพักหนึ่งท่านลองไปจับตับดูสิตับไก่มันจะแข็งๆเลยนั่นแหละในเมื่อตับเราไม่สามารถที่จะผลิตฮอร์โมนอินซูลินคือมันดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลิน นะครับ คือมันโดนแอลกอฮอล์เข้าไปโดนน้ำตาลเข้าไปท่านผู้ชมจบเลยนะครับชีวิตตับบวมตับโตนะครับขึ้นมากลายเป็นแบบท้องมานไปเลยอ่ะท้องบวมท้องมานแล้วก็ ใบหน้าของเขาแล้วก็แม้แต่ผิวพรรณนะครับมันจะเหลืองซีดเลยนะครับดวงตาเนี่ยตาจากสีขาวจะกลายเป็นสีเหลืองเหลืองๆเลยทีนี้เยี่ยวยังไงท่านผู้ชมเยี่ยวออกมาเนี่ยมันมีแต่คราบเป็นแบบเหลืองๆอ่ะมันสีเข้มเกินไปนะครับมีกลิ่นฉุนเหม็นด้วยซ้ำอันนี้คือตับของท่านมันจะเริ่มเน่าแล้วนะครับ อันนี้ขอบอกเลยท่านผู้ชมและหลายๆคนเป็นเบาหวานนะยังกินเหล้าอยู่ก็มี นะครับอันนี้แหละนะครับเราก็มาบอกกันสำหรับเย็นนี้ท่านผู้ชม เราก็จะไปทราบเรื่องของค่าไตนะต่อไปนี้คลิปต่อไปนี้นะครับอันนี้ค่าตับก็พอแค่นี้ท่านผู้ชมในการที่เรามาบอกมากล่าวกันไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มประเภทเครื่องดื่มชูกำลังทุกประเภทนะท่านผู้ชมอย่ากินนะครับเพราะว่าไอ้ดำไอ้แดงก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโสมอะไรก็แล้วแต่นะเครื่องดื่มชูกำลังน้ำอัดลมทุกประเภท แอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเป็นเบียร์ก็แล้วแต่แม้แต่น้ำตาลนะครับถ้ากินมากๆบ่อยๆเกินไป มันจะทำให้ตับของเราเนี่ยครับก็คือตับด้านตับแข็งตับอักเสบต่อไปก็เป็นตับวายระยะสุดท้ายและก็เป็นมะเร็งตับและก็เป็นมะเร็ง เข้าโรงนั่นแหละโลงศพนะครับกลับบ้านเก่าไปเลย นะครับด้วยความปรารถนาดีจากโจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพร ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์ก ในการที่เราจะมาดูแลตับกันวันนี้เพราะว่าตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ ที่อยู่ด้านในที่ใหญ่พอสมควรนะครับเพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ย เขาสร้างน้ำดี500 ซีซีนะครับถึง 1,000 ซีซีเชียวท่านผู้ชมสำหรับตับของเราเชื่องัดนักเลยครับสมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบในการฟื้นฟูส่วนเรื่องอาหารท่านก็ทราบอยู่แล้วสวัสดีครับผม